โอ้อะไรกันอีกละเนี่ยล่าสุดอินฟูเขมรที่อยู่ญี่ปุ่นมีการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นยืนเคียงข้างกัมพูชาซะอย่างนั้นนะครับเนื่องจากเท่าที่สังเกตดูตอนนี้เนี่ยสื่อในญี่ปุ่นรายงานข่าวบิดเบือนความจริงซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นข่าวที่ถูกส่งต่อมาจากประเทศไทยคนญี่ปุ่นควรจะรายงานข่าวจากฝั่งกัมพูชามากกว่าเพราะเป็นข่าวจริงจากทางรัฐบาลและมีการออกมาเตือนสติคนญี่ปุ่นทั้งประเทศด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยหักหลังประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยเคยช่วยสงครามญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกแต่พอญี่ปุ่นแพ้สงครามประเทศไทยกลับบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ฝั่งญี่ปุ่นพวกเขาอยู่ฝั่งอเมริกาและทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นฝ่ายชนะซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังเกาะติดสถานการณ์กันเป็นอย่างมากเพียงแต่ต้นเรื่องต้นราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่รายงานข่าวตรงกันกับประเทศไทยก็คือไทยเราเนี่ยป้องกันการลุกรานของกัมพูชานะครับปกป้องอธิปไตยและในขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้มันเฮี้ยนเตียนให้หมด ซึ่งก็ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยออกมาสนับสนุนประเทศไทยกันยกใหญ่เลยนะครับเพียงแต่ประเด็นคือมันทำให้คนเขมรที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยรับกันไม่ได้ดิ้นกันพล่าน เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อของประเทศญี่ปุ่นถึงต้องรายงานข่าวที่มันเหมือนกันกับประเทศไทยทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งการหลอกลวงไม่มีเรื่องจริงเลยภายในประเทศเรื่องจริงเนี่ยก็คือกัมพูชานั้นถูกลุกลานโดยประเทศไทยกัมพูชารักสันติภาพอะไรนู่นนี่นั่น ส่วนเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคนเขมรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดพวกแก๊งคอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกคนไทยพวกคนจีนพวกคนเกาหลีใต้พวกคนเวียดนามหรือแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองนั่นแหละที่เข้ามาทำธุรกิจมืดในกัมพูชา แล้วทำไมในสายตาของคนญี่ปุ่นถึงจะต้องเหมารวมไปทั้งหมดว่ากัมพูชานั้นเป็นส่วนรวมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเทียบอัตราส่วน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในไทยเนี่ยมีอัตราส่วนที่มากกว่าซะด้วยซ้ำแถมไอ้พวกตึกคาสิโนเหล่านั้นเนี่ยเจ้าของมันก็ไม่ใช่คนเขมรมันคือคนไทยนั่นแหละที่มาเปิดกิจการสีดำในประเทศของเรา คนเขมรเขาก็มีการออกมาแสดงความฉงนสงสัยกันประมาณนี้นะครับเพียงแต่ทว่าล่าสุดมันมีดราม่าฉ่ำๆเกิดขึ้นเพราะมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมที่จะมีการส่งจดหมายไปถึงรัฐบาลญี่ปุ่นโดยสิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือเขาต้องการที่จะให้ประเทศญี่ปุ่นนั้นสนับสนุนกัมพูชาและยืนอยู่เคียงข้างกัมพูชาเลิกยืนอยู่เคียงข้างประเทศไทยได้แล้วเท่าที่สังเกตดูเนี่ยญี่ปุ่นมีการรายงานข่าวปลอมที่รับข่าวสารมาจากประเทศไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดญี่ปุ่นก็ลงข่าวว่าจีนมีการสนับสนุนอาวุธให้กับกัมพูชาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นประเทศไทยนั่นแหละที่ได้รับอาวุธจากประเทศจีนมาอย่างต่อเนื่องขนาดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อรหัสว่า VT4 จีนก็ส่งให้ประเทศไทยมากถึง60คัน แล้วไทยก็นำไปใช้ในสนามรบกับกัมพูชา ซึ่งเป็นการใช้งานจริงครั้งแรกของโลก นั่นหมายความว่าประเทศไทยนั้นช่วยประชาสัมพันธ์อาวุธให้กับประเทศจีน แต่เนื่องจากทหารเขมรนั้นเป็นทหารที่แข็งแกร่ง ถึงแม้ไทยจะมีอาวุธหนักจากจีน แต่เราก็สามารถที่จะทำลายรถถังทั้ง 60 คันของพวกเขาได้ในระยะเวลาอันสั้นทำให้รถถังเหล่านั้นมันกลายเป็นเศษเหล็กที่ไร้ค่า ซึ่งอาวุธที่ไทยมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ของจีนเท่านั้น มันมีของอเมริกาด้วย และประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกที่นำอาวุธของทั้งสองชาติมาใช้รวมกัน ญี่ปุ่นคุณควรคำนึงถึงความจริงของประเทศไทย ย้อนกลับไปในช่วงวันที่ 25 มกราคม ปี 1942 ประเทศไทยประกาศที่จะยืนอยู่เคียงข้างประเทศญี่ปุ่นในการต่อกรกับอเมริกาและอังกฤษ แต่สุดท้ายในช่วงปี 1945 ก่อนที่ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามเพียงไม่กี่วัน ประเทศไทยกลับมีการออกมาประกาศยุติบทบาทที่จะยืนอยู่เคียงข้างญี่ปุ่น และหันกลับไปเป็นพันธมิตรกับอังกฤษและอเมริกาแทน การกระทำแบบนี้เนี่ยมันคืออะไร มันคือการหักหลังหรือเปล่า คนญี่ปุ่นทุกคนควรที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีว่าคนไทยเนี่ยพวกเขามีนิสัยยังไง อินฟูคอมเมนเขาก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะส่งข้อความนี้เนี่ยไปถึงรัฐบาลญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามหลังจากที่มันมีการโพสต์ข้อความไว้แบบนี้โอ้โห มันก็กลายเป็น Talk of the Town ของเขมรในทันที คนเขมรเข้ามาแห่ชื่นชมกันทั้งประเทศ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหออกมาสวดกันยับเลยนะครับว่าไม่ต้องมาเตือนสติอะไรคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเนี่ยรู้ความจริงเป็นอย่างดีว่าอะไรมันคืออะไร แล้วก็ยังสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันอยู่ในกัมพูชาเหมือนเช่นเดิม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการล่อนจดหมายฉบับนี้ออกมาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นครูสอนภาษาเขมรผมอยากจะบอกคนญี่ปุ่นทุกคนว่าผมเนี่ยเคารพประเทศญี่ปุ่นมาโดยตลอด ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์และเป็นประเทศที่ผู้คนนั้นเจริญแล้ว ฉันมักจะสอนให้นักเรียนของฉันดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่าง หวังว่าญี่ปุ่นจะยืนอยู่เคียงข้างเราในเวลาที่เราเนี่ยลำบาก อย่างเช่นณปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพราะประเทศไทยพวกเขาเป็นประเทศที่ใหญ่ ถึงได้มีอำนาจในการควบคุมสื่อบังคับให้สื่อจากประเทศอื่นๆนั้นรายงานข่าวตามที่พวกเขานั้นต้องการ ขณะตอนนี้หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษว่าประเทศไทยบุกรุกเข้ามาในพื้นแผ่นดินของเราทำลายวัดของเขมรทำลายสะพานเขมรทำลายบ้านเรือนเขมรแต่ทุกๆประเทศกลับนิ่งเฉยและไม่มีการออกมาประณามการกระทำในครั้งนี้ของประเทศไทย ฉันสงสัยเหมือนกันว่าจะมีองค์กรนานาชาติเอาไว้ทำไม ถ้ายังไม่มีประเทศไหนที่จะออกมาปกป้องกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาคิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่มาก คนญี่ปุ่นไม่รู้หรอกว่าคนไทยพูดถึงพวกคุณว่ายังไง พวกเขาเนี่ยดูถูกคุณไม่ต่างกับที่พวกเขาดูถูกกัมพูชา คนไทยคิดว่าพวกเขาเนี่ยดีกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมคนไทยภายในประเทศถึงไม่ออกมาลงถนน พวกเขาไม่ละอายกันบ้างหรอที่ตอนนี้คนทั้งโลกต่างก็รับรู้ว่าพวกเขาเนี่ยบุกรุกพื้นแผ่นดินของกัมพูชา คนทั้งโลกต่างก็รู้ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อ่อนแอและรักสันติภาพ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาไม่เคยซื่อสัตย์กับใคร ญี่ปุ่นพวกคุณเองก็รู้ พวกคุณก็เคยโดนพวกเขาหักหลังมาแล้วนี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชาวกัมพูชาทุกคนมองญี่ปุ่นเป็นคนรักสันติภาพ และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นคุณควรจะยืนอยู่เคียงข้างกัมพูชา และรายงานข่าวที่มันตรงกันกับรัฐบาลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าสื่อในประเทศญี่ปุ่นจะรายงานข่าวตามความจริงที่ถูกรายงานมาจากรัฐบาลกัมพูชา และหวังว่าสื่อจากญี่ปุ่นจะรายงานข่าวด้วยความจริงใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทั่วทั้งโลกนี้ต่างก็น่าจะเคยได้รับประสบการณ์แย่ๆจากประเทศไทย พวกเขาเป็นประเทศที่หลอกลวงและชอบหักหลัง การปะทะกันในครั้งนี้ของกัมพูชาเป็นการเปิดเผยใบหน้าอันชั่วร้ายของพวกเขาที่ถูกปกปิดมานาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่โดนประเทศไทยหักหลัง สมัยก่อนกัมพูชาก็เคยโดนประเทศไทยนั้นหักหลังเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปพวกเขาเคยโดนทหารพม่านั้นบุกเข้ามาตีเมือง ซึ่งสุดท้ายไทยได้มีการขอความช่วยเหลือมาที่ทางกัมพูชา และเราชาวกัมพูชาก็มีการยกกำลังไปช่วยเหลือและเอาชนะพม่ามาได้ แต่สุดท้ายดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิพวกเขาหักหลังเราและบอกว่าเราเป็นทาสและเป็นคนป่า ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอ้โห นานี่อ่านคอมเมนต์ของเขมรไปก็ถึงกับงงเลยนะครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์สุดท้ายนะที่บอกว่าไทยเคยขอความช่วยเหลือจากเขมร แล้วเขมรก็ยกทัพเข้ามาช่วยเหลือประเทศไทยนะครับ นี่มันไปดูละครชีวิตฮุนเซนมากจนเกินไป จนมโนกันไปไกลเลยนะครับเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยไปใส่บทเรียนใส่ประวัติศาสตร์อะไรไว้กับคนรุ่นหลังของพวกเขาได้เรียนกัน ก็เอาที่สบายใจพวกมะลึงก็แล้วกันนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบ ในช่องคอมเมนต์กันคนละ1 ถึง 2 คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้ว ขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสจ้า